สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold by MTS Gold ราคาทองคำโลกในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขยับลดลงมาต่ำกว่าระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ ตลาดยังคงผันผวนนะครับ จับตาการมาของ Donald Trump ในช่วง สี่ ทุ่มนี้ครับ โดยวันนี้นะครับทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อ เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับสำหรับในวันจันทร์นี้คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกรานะครับ ก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกก็คือวันที่ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าจะตรงกับเวลาในประเทศไทยก็ต้องราวๆสี่ทุ่ม เพราะว่าเราจะเร็วกว่าสหรัฐอเมริกาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ดังนั้นประมาณสี่ทุ่มของเวลาบ้านเราก็จะประมาณคร่าวๆคือ สิบโมงเช้าของทางวอชิงตันดีซีที่เขาจะรับตำแหน่งกัน ก็ต้องบอกว่าที่ทั่วโลกให้เป็นข่าวสำคัญ เพราะว่าทรัมป์นั้นนอกจากจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีความมี power หรือมีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะมีไอเดียอะไรแปลกๆ แล้วก็มีนโยบายอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็น American First มากๆ ที่เขาหาเสียงเอาไว้ และตลาดกำลังจับตาครับว่าเขาจะทำมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ข่าวเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันศุกร์ก่อนที่จะรับตำแหน่งเนี่ย ข่าวที่ออกมาก็คือทรัมป์ออก Coinbase หมายความว่าออกแบบเหมือนคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่งที่เป็น digital coin ชื่อว่าทรัมป์ของตัวเองเลยครับ แล้วก็สามารถมีมูลค่าสูงภายในสองวันเองนะฮะ ประมาณ ห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือกว่าแสนล้านบาท เห็นไหมครับว่าเขาเป็นทั้งนักธุรกิจ แล้วก็เตรียมตัวก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งก็สามารถหาเงินเข้าสู่ตัวเองได้แบบเรียกว่าไม่มีใครคิด ไม่มีใครคาด แล้วก็กล้าทำ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องเรียกว่าเป็นความเหลือเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องที่เอาความได้เปรียบเชิงนักการเมืองหรือผู้นำประเทศทำก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่ง โอ้ my god นะฮะ อันนี้คิดได้อย่างไร เรียกว่ายังเป็นคนที่หาเงินเข้าตัวเองนะฮะ คิดเพื่อตัวเองมากอยู่พอสมควร ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งเพื่อไปทำเพื่อประเทศชาติ เอาละ ทุกคนก็มองนี้ครับว่าในเอฟเฟกต์ต่อเศรษฐกิจของโลกเนี่ย ที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง แล้วก็คงจะประกาศอะไรต่างๆ หลังจากนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเป็นในแนวทางที่ถ้าหาเสียงและทำไหม ทำแล้วจะได้ผลไหม อันนี้ว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ทำคงจะทำแน่ แต่หนักหรือเบาอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน คือเรื่องกำแพงภาษี ซึ่งหลายฝ่ายก็คิดว่าการขึ้นกำแพงภาษีของทรัมป์นั้น มันไม่สามารถทำปุ๊บปั๊บได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าจะปุ๊บปั๊บก็อาจจะต้องประกาศเป็นแบบภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจ ใช้อำนาจของประธานาธิบดี ถ้าตามตัวบทกฎหมายอาจจะใช้เวลาประมาณ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนนะฮะ อันนี้หมายความว่าเร็วสุด ก็ว่ากันไป กลับมาถึงเรื่องทองคำของเรา เพราะว่าที่ผมพูดที่เล่าให้ฟังเนี่ยมีผลกระทบนะครับ ต่อราคาทองคำไม่มากก็น้อยครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในวันศุกร์นะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ แล้วก็มาปิดที่ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญในช่วงค่ำคืนวันศุกร์ เช้านี้หลุด สองพันเจ็ดร้อย ลงมาที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็เคลื่อนไหวตอนนี้อยู่ในกรอบบวกลบที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ บวกลบอยู่แถวนี้ ตอนนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่มีความผันผวนในตลาดเงินและตลาดทองคำครับ ตลาดทองคำก็ต้องบอกว่ารับรู้ข่าวและมีการแกว่งแล้วก็มีการทำกำไรไปแล้วรอบหนึ่งใหญ่ๆ ในช่วงปลายเดือนธันวาคม แล้วก็ช่วงมกราเนี่ยนะครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญจากระดับ สองพันหกร้อย ถ้วนๆมาที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญตามที่ได้กล่าวแล้ว เห็นไหมครับว่าอิทธิฤทธิ์ หรือซอฟต์พาวเวอร์ ที่ทรัมป์ แค่ มีประกายออกมาเนี่ยตลาดก็เรียกว่ามีการผันผวนมาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันที่จริงๆนะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยรับรู้ไปก่อน เอาละครับ เราจะเห็นได้ว่าทองคำของไทยเอง ก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ในระยะสั้นเช่นเดียวกันก็คือขึ้นมาจาก สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ปุ๊บเดียวมาที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย นะฮะขึ้นมาบาทละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ตอนนี้ก็หลุดลงมาใหม่ก็เหวี่ยงนะครับตามสภาพของตลาดโลกและก็เงินบาทที่เหวี่ยงเหมือนกันนะครับ ทองไทยเนี่ยขึ้นมาเร็วในช่วง วันที่ห้ามกราจนถึงสิบห้ามกราเนี่ยขึ้นมาเร็วจาก สองเรื่องคือราคาทองตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นและ ค่าเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผมพูด คือจากสามสิบสี่ต้นๆสามสิบสี่บาทสิบตังค์มาที่ สามสิบสี่ แปดสิบ แล้วตอนนี้ก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงระหว่างสามสิบสี่บาท สี่สิบถึงสามสิบสี่บาทห้าสิบ ก็ต้องบอกว่า สภาวะ ตรงนี้ครับ เป็นสภาวะที่ เป็นความผันผวนของราคาทองคำ ตามเนื้อข่าวที่เข้ามา ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์ที่แล้วที่สำคัญ พอจะสรุปได้ก็คือ ตัวเลขเงินเฟ้อหรือที่เราเรียกว่า ซี พี ไอ และ พี พี ไอ ซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือตัว ซี พี ไอ หรือ Core ซี พี ไอ ที่ไม่ได้รวมอาหารและพลังงานเนี่ย เงินเฟ้อปรับตัวลดลง มากกว่าคาด ในขณะที่ตัวเลขเงินเฟ้อทางภาคการผลิตหรือ พี พี ไอ เนี่ย ก็ปรับตัวลดลงมากกว่าคาด ดังนั้นโดยภาพรวม มอง forecast ไปข้างหน้าหรือ มองวิเคราะห์ไปข้างหน้าเนี่ยตลาดก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ โอกาสที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นก็น่าจะมี เพราะว่าเงินเฟ้อลดลงครับ อย่าลืมนะครับว่า ก่อนหน้านี้ประมาณสิบวันเนี่ย ทุกคนคาดหวังว่าเงินเฟ้อมันจะสูง แล้วก็เฟดก็ออกมาพูดกันหลายคนประธานเฟดเนี่ยสลับกันมาพูด ว่า เงินเฟ้อที่สูงอาจจะทำให้เฟดมีความรอบคอบ ระมัดระวังขึ้น ในการที่จะลดดอกเบี้ยครั้งต่อไป บางคนเกือบฟันธงเลยครับว่าการลดดอกเบี้ยของปีนี้เนี่ย อาจจะลงลงมาจาก สี่ สาม สอง ตอนนี้เหลือหนึ่งครั้งในประมาณกลางปี บางคนวิเคราะห์จนถึงขนาดอาจจะกลับทิศเป็นขาขึ้นด้วยซ้ำไปในช่วงปลายปี ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับคือ Trump Effect ที่ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลกระทบต่อตลาดทองคำต่อตลาดอัตราแลกเปลี่ยน ต่อการค้าในระดับโลกซึ่งแน่นอนทุกประเทศในโลกก็เรียกว่าเตรียมรับมือไว้พอสมควร สำคัญที่สุดคือจีน แคนาดา เม็กซิโก พวกนี้คือกลุ่มประเทศที่ทรัมป์บอกว่าได้เปรียบเขามาก ได้เปรียบอเมริกามาก ต้อง ต้องซัดกลับโดยใช้กำแพงภาษี เอาละ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะต้องติดตามบริบทต่อไปว่า ทองคำที่ สตาร์ทณวันนี้ สี่หมื่นสามพัน แปดร้อย บาทบวกลบของทองไทยเนี่ย นะครับ กับทรัมป์แล้วเนี่ย มันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแค่ไหน ยอมรับครับว่า ในโลกของ ดิจิทัลเนี่ย ตอนนี้ มันเป็นสภาวะที่ตลาด เหวี่ยงค่อนข้างมาก เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตามที่ผมบอกแหละ นะครับเพราะว่าเป็นโลกของ ของดิจิทัลค่อนข้างมากเลย เอาล่ะก็ เรียกว่า ปรับเปลี่ยนกันไป ปรับเปลี่ยนกันไปแล้วก็ ต้องตั้งสติตั้งพอร์ตการลงทุนให้ดีเพราะว่าก็จะมีผล ต่อวิธีการลงทุนมาก ในสัปดาห์นี้ MTS Gold แม่ทองสุกเราคาดว่าราคาทองคำ จะเหวี่ยงอยู่ในกรอบกว้างระหว่าง สองพัน หกร้อย เจ็ดสิบ เหรียญเป็นแนวรับระยะสั้น สองพันเจ็ดร้อย ยี่สิบ เหรียญเป็นแนวต้านระยะสั้น ในสัปดาห์นี้ สองหกเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสองศูนย์ ทองไทยล่ะก็จะมีกรอบแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย แนวต้านที่ สี่หมื่นสี่พัน สองร้อย นะครับ ทองไทยอาจจะเหวี่ยงมากตาม ด้วยเพราะว่า ทั้งทองและเงินบาทที่อาจจะเหวี่ยงไปทั้งในทิศทาง เดียวกันหรือสลับทิศทางกันก็ได้ เอาละครับ เราจะเห็นได้ว่าทองก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุน และเป็นสินทรัพย์ที่ น่าจะต้องหาจังหวะและโอกาสในการเข้าออก ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่าการลงทุนในทองคำนั้น มีความสำคัญ แล้วก็ มีความผันผวนไป ค่อนข้างมากในระดับหนึ่ง ใน สัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ย ไม่ค่อยมีมากหรอกครับไม่ค่อยมีมาก ดังนั้นทุกตลาด หรือทุกเศรษฐกิจก็โฟกัสไปที่นโยบายที่ทรัมป์จะออกมามากกว่า หรือคำพูดที่จะ Twitter หรือผ่าน X ออกมาของทรัมป์ ในการที่จะประกาศแนวนโยบายหรือสร้างกระแสอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นอย่าลืมนะครับการลงทุนในทองคำ ถ้าตัดเรื่องความผันผวน ที่ จะกระทบในเชิงการลงทุนเรามอง ในรูปของการออมทองคำ MTS Gold มีแอปที่ตอบโจทย์ชื่อว่า เอ็ม จี บี เป็นแอปที่จะสามารถ นำพาท่าน ไปสู่ ความมั่งคั่งหรือความยั่งยืนได้เพราะว่า เปลี่ยนเงินออมของท่านเป็นทองคำ เป็นทองคำ ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดควรจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พอร์ตหรือเงินที่เรามี แต่ต้องเข้าใจบริบทของคำว่าออมทองคำหรือออมเงินนะครับ เงินออมนี่คือเงินที่หวังผลในระยะยาว แล้วเป็นเงินที่สะสมเหลือเก็บในระยะยาว มากกว่าหนึ่งปีไม่ใช่เงินออมเพื่อเอามาซื้อซื้อขายขายนะไม่ใช่ นะครับอันนี้เป็นการเก็บออมเหมือนเราฝากประจำดังนั้น เอ็ม จี บี ก็เราเป็นลักษณะของการไม่ได้ซื้อหรือขายกับเร็วๆแต่เมื่อท่านสะสม ได้ถึงระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกรัม หรือกรัมครึ่งหรือกรัมกรัมครึ่งคือครึ่งสลึงกรัมเก้า หนึ่งสลึงท่านก็ถอนทองคำได้ ถอนทองคำได้ อันนี้คือการสะสมจริงๆนะครับเป็นนโยบาย คือท่านฝากสะสมแล้วถอนเป็นทองคำแต่ไม่ได้เป็นนโยบายที่ฝากแล้วก็ขายแล้วก็ฝากแล้วก็ขาย อันนี้เขาเรียกว่าการเก็งกำไร ถ้าอยากเก็งกำไรนิดหน่อยก็อยู่ในแอป อีก สองสาม แอป ที่อยู่กับธนาคารชื่อแอปเป๋าตัง อยู่ในบริการอื่นๆซื้อขายทองคำกับ MTS Gold แม่ทองสุก แอป K Plus และแอป Dime ดี ไอ เอ็ม อี ย้ำเลยนะครับว่าแอปของ MTS Gold มีความเป็นมาตรฐานสูง มีความเสถียร การที่ราคาอาจจะแตกต่างกันประมาณ สิบ เซน สิบห้า เซน อย่าไปสนใจ เรากำลังฝากเงินหรือออมทรัพย์ กับบริษัทที่มีระบบ มีการจัดการที่มีมาตรฐาน ในระดับโลกอย่าง เอ็ม ที เอส ดังนั้นการตัดราคาด้วยราคานิดๆหน่อยๆ สองบาท สามบาทต่อบาททองคำนั้น เป็นเรื่องที่ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเราสนใจเงินที่จะเป็นกำไรเป็นกอบเป็นกำในอนาคตมากกว่าครับ ระบบ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดต่อการลงทุนในระยะยาวกับ MTS Gold แม่ทองสุก ซึ่งมี อายุมามากกว่า เจ็ดสิบสอง ปีแล้วในวันนี้ และมีระบบหลังบ้านที่เราเรียกว่าการบริหารจัดการความเสี่ยง การบัญชี การควบคุมตรวจสอบ ใช้พนักงานเป็นร้อยคนในการทำงาน ตรวจตัว ตรวจทุกระบบ และมีโรงงานผลิต ทองคำที่ได้มาตรฐานของตนเองเพื่อ ลูกค้าทุกท่านได้มั่นใจครับ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแม่ทองสุก เปิดสาขาใหม่แล้วนะครับ ที่ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เรามีทั้งที่เดอะมอลล์งามวงวานและเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่ง ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนไปรับบริการที่นั่นได้นะครับ เปิดแล้วครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่ง นะฮะก็ เชิญได้สำหรับแม่ทองสุกทั้งเก้าแห่งณขณะนี้ สี่แห่งอยู่ในเซ็นทรัล คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เวสเกต เซ็นทรัลลาดพร้าวและเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดอะมอลล์มีสองที่คือเดอะมอลล์บางแคและเดอะมอลล์งามวงวานครับ สำหรับนอกห้างก็จะมีสามแห่งคือวงเวียนใหญ่และสี่แยกพาหุรัด พบกับเราได้และให้บริการทองคำพร้อมคำแนะนำที่ถูกต้อง โชคดีและสวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านยังคงแนะนำให้ ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวมาที่บริเวณแนวรับ ทองไทย แนวรับระยะสั้น สี่หมื่น สามพัน สามร้อย ทองตลาดโลกแนวรับระยะสั้น สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครับ โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ